สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิวนะคะ มิวพาทุกท่านค่ะ มาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการนะคะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ กับหมู่บ้านอันพิญญาค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะคะ รอบๆโครงการค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งชุมชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus Big C นะคะ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี หรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักนะคะ เอาไว้เดินทางไปทำงานสะดวกๆนะคะ ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ไม่ควรพลาดโครงการนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ตามมิวเข้าไปชมตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมนะคะหนึ่งชั้นค่ะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ หน้าบ้านค่ะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ นอกจากจอดรถได้ ก็ยังสามารถตากผ้าในบริเวณบ้านได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมนั่งเล่นหน้าบ้านค่ะ พอเดินมาจากลานจอดรถแล้วนะคะ ก็จะพบกับชานพักบริเวณหน้าบ้านนะคะ เป็นอีกหนึ่งมุมที่สามารถนั่งเล่นได้ค่ะเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดแปด ตารางวานะคะ โซนแรกที่เราจะพบค่ะ จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะสามารถวางโซฟาได้ อีกมุมนึงก็วางเป็นชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงต่างๆได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆนะคะ คุณจะพบกับโถงที่มีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลยค่ะ เดินลึกเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับพื้นที่อเนกประสงค์อีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ท่านสามารถทำเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารได้นะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หกถึงแปด ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และส่วนด้านหลังบ้านนะคะ เราได้มีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้องนะคะ หรือว่าจะเป็นการบิ้วส่วนครัวนะคะ ซึ่งมีส่วนท็อป และก็สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ บริเวณโถงด้านหลังนะคะ จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนั่นเองค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ และก็มีมุมที่เหลือนะคะ สามารถวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะทำเป็นมุมทำงานก็ได้ค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ แล้วก็มีการแยกโซนสำหรับอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองค่ะ ก็จะเดินลึกเข้ามานะคะ จะอยู่บริเวณตรงกลางของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังสามารถวางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะวางโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านอัญภิญญา เริ่มต้นที่ปากทางถนนบ้านเก่า ขับตรงตามทางต่อไป สิบสอง กิโลเมตรแล้วเลี้ยวขวา จากนั้นตรงไปอีก สองร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามค่ะ หรือว่าจะนัดดูสถานที่จริงกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำปรึกษาและที่สำคัญนะคะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะนอกจากโครงการนี้แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ที่อยากให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของมิวแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ